สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ตัวเหลี่ยมกันทุกคนด้วยนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มินค่ะ แล้วเราก็อยู่ใน map ของ บล็อกฟรุต อี พี ที่ สิบสาม แล้ว หายหน้าหายตาไปนานเลย วันนี้พี่มินก็เลยกะว่าจะไปตะลุยโลกสองแบบจริงๆจังๆสักทีนะคะ ซึ่งพี่มินตั้งใจไว้ว่าพี่มินจะเปลี่ยนผลปีศาจทุกๆ ห้าสิบ เลเวล เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไปลุ้นกันดีกว่าค่ะ ว่าพี่มินจะได้ผลปีศาจอะไร แต่พอมาถึงโลกสองแล้วเนี่ยทุกคนก็ให้การต้อนรับพี่มินเป็นอย่างดีค่ะฉันยุ่งอยู่ตอนนี้ แล้วนายจะมายืนอะไรตรงนี้เล่า ไหนๆตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่แล้วมาคุยกับบาร์เทนเดอร์หน่อยดีกว่า คุณมาใหม่เหรอ ใช่ อ้าว ไม่ถามอะไรต่อหน่อยเหรอ งั้นเดี๋ยวเรามาคุยกับลูกค้าคนอื่นดีกว่าค่ะ ว่าไง อันนี้แปลเป็นไทยแล้วงงมากค่ะ อาจจะหมายความว่า item ของหนวดดำที่ฝังเอาไว้เนี่ย เราสามารถเอาไปซื้อของต่างๆในเกมได้อย่างเช่นกาลีเผาด้วย มั้งนะ ส่วนตรงนี้มีเด็กเนิร์ดด้วยค่ะ ยืนอ้าปากเหวอมาเลย กำลังซ่อนอยู่เหรอ เฮ้ย รู้ได้ไงอะว่าเรากำลังซ่อนอีโมจิสุดน่ารัก โห อีโมจิน่ารักจัง อยากมีใช้บ้างอะมาอัปเกรดระดับสายเมาส์ด้วยการสมัครเป็นสมาชิกช่องเมาส์มินสิ มีให้เลือกถึงสามสาย สายที่หนึ่ง สายเมาส์หน้าโรงเรียน จะมีอีโมจิน่ารักน่ารักให้ใช้หลายตัว มีครบทุกอารมณ์ ส่งความรู้สึกได้มากขึ้น เพื่อให้คอมเมนต์เด่นสะดุดตากว่าใครๆ พี่มินก็จะมองเห็นคอมเมนต์ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังอวดรุ่นน้องได้อีก ยิ่งสมัครนาน ระดับชั้นเรียนก็ยิ่งสูงขึ้น เริ่มตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงมหาลัย จะมีใครเมาส์จนถึงระดับ God ได้บ้างไหมนะ สายที่สอง สายเมาส์ในห้อง สนิทกันมากขึ้น สามารถเข้าถึงโพสต์ลับๆในแถบชุมชน และยังแอบไปเมาส์กันต่อได้ใน Discord อันใหม่ที่ห้อง วี ไอ พี นอกจากนี้ยังมีโอกาสถูกสุ่มรายชื่อ เพื่อเล่นเกมกับพี่มินใน stream เดือนละครั้งด้วยนะ และสายเมาส์ขั้นสุด เก็บเงินวันละ สิบ บาทเพื่อเป็นสายเมาส์ประชิดโต๊ะ นอกจากจะได้รับสิทธิประโยชน์เหมือนกับสายที่หนึ่งและสายที่สอง รายชื่อของคุณจะอยู่ในคลิปวิดีโอของช่อง และในโพสต์แถบชุมชนของแต่ละเดือน ได้รับส่วนลดสำหรับสินค้าของช่องที่พี่มินจะวางขายในอนาคต และพี่มินจะสุ่มรายชื่อเพื่อมาอัดคลิปลงช่องด้วย รีบสมัครนะ จะได้เล่นกับพี่มินเป็นคนแรกๆ เลือกเอานะว่าอยากเป็นสายเมาส์ระดับไหนแต่สำหรับใครที่ไม่อยากเมาส์ให้เปลืองน้ำลาย แต่ยังอยากสนับสนุนครีมบำรุงใต้ตาให้กับพี่มิน ก็สามารถกด Super Thanks ให้กัน หรืออย่างน้อยก็ช่วยกันกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่มินก็พอ และนี่ก็คือสาเหตุที่หายไป เจ็ดวันเจ็ดคืนค่ะ ก็สามารถสมัครได้ตามสะดวกเลยเนาะ หรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ช่วยมาดูคลิปพี่มินก็พอค่ะ แต่ตอนนี้อยากจะบอกว่าพี่มินมีเหยื่อมาหลงกลแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสามคนนี้มากๆเลยที่มาประเดิมสมัครเป็นสมาชิกช่องเมาส์มินนะคะ ซึ่งคนที่สมัครช่วงแรกเนี่ยมีโอกาสเล่นกับพี่มินสูงมาก และพี่มินก็อยากจะปลดล็อกอีโมจิให้ครบทุกตัวด้วยค่ะ พี่เพิ่งรู้ว่ามันมีกฎของ YouTube ด้วย ซึ่งถ้าหากมีคนสมัครเยอะๆอ่ะพี่มินกะจะวาดอีโมจิเพิ่มนะคะรวมถึงอาจจะทำให้มันขยับได้จริงๆดังนั้นก็อย่าลืมมาสมัครเยอะๆนะคะหลังจากนี้ก็ขอความกรุณาด้วยค่ะ ตอนนี้พี่มินก็ขออนุญาตเก็บตังค์หน่อยนะคะรู้สึกช็อตมากๆเลยเฮ้ยตรงนี้มีอีกกล่องด้วยค่ะเฮ้ยมีบันไดลงไปข้างล่างด้วยค่ะมันคือบันไดสู่ห้องใต้ดินนั่นเองและข้างหน้ามี เอ็น พี ซี สองตัวค่ะเหมือนหนูตัวแรกเนี่ยจะช่วยให้เราดูฉายาได้นะคะแล้วมันคือฉายาอะไรวะเนี่ย ส่วนตัวที่สองเนี่ยเหมือนจะสามารถเปลี่ยนสีฮาคิเกาะได้นะคะมีหลายสีมากๆสามารถซื้อได้ด้วย Robux หรือจะทำ quest ก็ได้ เดินตรงมาค่ะมีโต๊ะหมากรุกอยู่ด้วยซึ่งมันบอกว่าให้เราลากตัวหมากนะคะแต่พี่มินลองแล้วก็ไม่สามารถลากมันได้ค่ะแถมพี่มินก็ลืมวิธีเล่นไปแล้วด้วย มาตั้งแบบนี้แอบหลอนนะเนี่ยเฮ้ยมี เอ็น พี ซี อีกตัวค่ะสวัสดีผลปีศาจของคุณตื่นหรือยังกลับมาหาฉันเมื่อคุณตื่นผลปีศาจแล้ว เอ้าไอ้ช้างนี่นี่คือพี่มินจะไปทำให้ผลปีศาจมันตื่นได้ไงคะ mastery ต้องครบสี่ร้อยเหรอเห็นผู้ติดตามบอกว่ามีลงดันด้วยพี่งงมากค่ะ และประตูตรงนี้ก็ยังเข้าไม่ได้ด้วยอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำแล้วกันค่ะโอ้โหขึ้นมาโดนเงินพอดีอ้าวพี่มินลืมตัวนี้ค่ะมันบอกว่าโคลอสเซียมตอนนี้กำลังตกอยู่ในอันตราย งั้นพี่ว่าเราต้องไปสำรวจหน่อยแล้วล่ะ เหมือนในห้องนี้พี่มินจะทักทายครบทุกตัวแล้วนะคะไม่มีใครตอบพี่มินเลย อ้าวเฮ้ยลุงมารับจ็อบตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย มาขอแอบมาสุ่มผลปีศาจนะคะดูสิว่าโลกสองเนี่ยผลที่ได้คือ ได้ผลควันอีกแล้ว โอ้โหงั้นผลปีศาจอันนี้พี่ขอเล่นถึงเลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบพอนะคะ หลังจากที่เราข้ามมาถึงโลกสองแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าเมืองออกแบบได้สวยมากๆค่ะแต่ข้อเสียก็คือไม่รู้จะเริ่มตรงไหนนะคะมันเยอะไปหมดเลยแต่ที่เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยก็คือตรงคอลอสเซียมเนี่ยแหละเดี๋ยวแอบไปดูนิดนึงดีกว่าค่ะตรงนี้ก็มีสนามประลองเหมือนกับโลกที่หนึ่งเลยเนาะ เฮ้ยทางเดินข้างล่างมีห้องอยู่ด้วยค่ะแอบไปสำรวจสิ เดี๋ยวนะมีอักษรลับด้วยค่ะเอามาเรียงกันจะได้อะไรหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยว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 ตรงนี้มีห้องขังอยู่ด้วยค่ะแต่พี่มินก็ยังดูอนิเมะไม่ถึงตอนนี้ด้วยอะสิเราจะช่วยเขาได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไอตัวนี้มันเหมือนกับตัวที่มันเปลี่ยนฮาคิเกาะของเราเลยค่ะและดูเหมือนว่าการใช้พลังทำลายคุกเนี่ยดูจะเป็นไปไม่ได้นะคะดูดิมีหลายตัวอักษรมากนะคะแต่เหมือนฝั่งนี้จะไม่มีอะไรอยู่นะเอาเป็นว่า quest มันเป็นยังไงใครรู้ก็สามารถพิมพ์บอกได้นะคะ
Okay.
และนี่ก็คือสถานที่รับ quest ที่หนึ่งนะคะออกมาจากท่าน้ำก็เจอเลยซึ่ง quest แรกเนี่ยอันนี้พี่มินยังไม่เริ่มทำเลยนะคะเลเวลขั้นต่ำอยู่ที่เจ็ด ร้อย ซึ่งตอนแรกอะพี่มินก็หาอยู่ตั้งนานค่ะ ไม่รู้อยู่ไหนที่ไหนได้อยู่ติดกับท่าน้ำเลย เอ้ามีเพื่อนมาแย่งตีกับเราเหรอไม่ได้ เราอุตส่าห์ลากมาตั้งนาน นี่ไง อ่ะ อันนี้พี่มินแค่ประเดิมให้ดูนะคะ เราไปต่อ quest ที่สองด้วยผลควันกันเลยดีกว่า ดูซิว่าผลควันยังพอสู้ได้ไหมในโลกที่สองนะคะ มันบอกว่าปลดล็อกฉายาพลังที่ซ่อนเร้นค่ะ เอาอะไรมาซ่อนล่ะ quest ที่สองขั้นต่ำอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า เลเวล แต่ว่าผลควันน่ะมันก็ยังดีอยู่นะ เพราะว่าม่อนพักหลังเนี่ยมันจะเริ่มมีฮาคิแล้ว ทิ้งควันลงมาเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปตบตีกับพวกมันข้างล่างค่ะ แต่ก็ตามนั้นค่ะ พี่ว่าผลควันเนี่ย damage มันสูงก็จริง แต่ถ้าไม้ตายมันน้อยไปค่ะ มันเลยทำให้การฟาร์มโลกนี้เนี่ยยากยิ่งขึ้น <laughs> มา อ่า และตอนนี้พี่มินก็สามารถปลดล็อก quest สุดท้ายของ area หนึ่งได้แล้วค่ะ เลเวลขั้นต่ำคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซึ่งมันบอกว่าให้เราไปกำจัด diamond แต่ประเด็นก็คือ อี diamond นี่คืออยู่ตรงไหนคะ คืออันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่พี่อยากให้ Blox Fruits เขามีการปรับนะคะ นอกจากบอกสถานที่รับ quest แล้วเนี่ยควรจะบอกสถานที่ตำแหน่งของม่อนด้วย แต่โชคดีค่ะ ก่อนหน้านี้พี่เคยเห็นตัวอะไรไม่รู้อยู่ตรงทุ่งทานตะวัน แล้วมันก็คือ diamond จริงๆด้วยค่ะ อือหือยังกับเชคกี้สกูปี้ดู รายนักนะ โรยแป้งไปทีหนึ่งเด้ <laughs> แต่ข้อเสียคือเกิดไกลมากๆค่ะ และประเด็นคือกว่าผลควันจะบินไปถึงเนี่ย ไอตัวบอสมันหิวเลือดเสร็จแล้ว กลายเป็นพี่ต้องมาตีใหม่ตลอดเลย อีกนิดเดียว โอ้โห เออ เป็นการตีบอสที่ลำบากมากค่ะ กว่ามันจะตายนี่คือตีสามสี่รอบเลยนะ แล้วมีจุดดำๆอะไรบนอาคารด้วยค่ะ อ้าว มันเป็นคนเหรอ โอ้โหเขาใช้ผลความมืดค่ะ แล้วก็ยืนถือผลปีศาจด้วย ออร่าของนายนี่มันช่างอำมหิตจริงๆ ว่าไงเพื่อน โอ้โห เห็นขนาดนี้เพนสิรออะไรอ่ะ เฮ้ย อย่า อย่าเพื่อนเรามาอย่างเป็นมิตร อย่าทำร้ายเรา เอ้ย ไม่ไหวเลย ขอหนีแป๊บ แล้วจุกอย่างช้าเลย เออ พี่ว่าพี่ไม่ไหวจะเคลียร์กับผลควันแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นตอนที่สำรวจโลกสองเนี่ย พี่มินขออนุญาตกลับมาใช้ผลแสงก่อนนะคะ เพราะว่ามันบินได้ไวกว่านั่นเอง พี่ว่าไอ้ตรงกำแพงอิฐยาวๆเนี่ย มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่บ้างแน่ๆเลยค่ะ ก็พบจริงๆค่ะ ชื่อว่าซาบิ เฮ้ย มันมีแต่ซาโบไม่ใช่เหรอ ว่าไง สวัสดี ออกไปซะ ไปก็ได้ เดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นนะคะ ตรงอาคารที่อยู่สูงที่สุดนี่มันช่างเด่นเหลือเกิน เฮ้ย นี่มันอารมณ์รีสอร์ทเลยนะ ไม่ใช่แมนชั่นแล้ว ไหนมาทักทายหน่อยสิ ออกไปจากที่นี่ก่อนที่ผมจะฆ่าคุณ คือทำไมโลกสองมีแต่คนใจร้ายวะเนี่ย ผลักไสไล่ส่งกันเต็ม ก็ได้ ฉันไม่อยู่แล้วก็ได้ ฉันจะหนีลงทะเลไป เฮ้ย ตรงนั้นมีเกาะอันเล็กๆอยู่ด้วยค่ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีใครอยู่ด้วยค่ะ บอกว่าเป็นพระเจ้าที่แข็งแกร่งที่สุด แกคือใคร ไอ้คนอ่อนแอ ขโมยเงินมันซะเลย อะไรวะเนี่ย มาแล้วไม่มีใครต้อนรับเลยอ่ะ พี่ว่าเดี๋ยวพี่ไปสำรวจเกาะก่อนดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีเกาะเล็กๆอยู่ด้วยค่ะ ไปสำรวจตรงนี้ก่อนแล้วกัน น่าจะใช้เวลาไม่นาน อ่า ข้างล่างมีประตูทางเข้าด้วยค่ะ เจอกับห้องโล่งๆกับหีบสมบัติแค่อันเดียว เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงฝ้าเพดาน มีรูขึ้นไปด้วยค่ะ อือหือ ก็เจอแต่ความว่างเปล่าเหมือนกัน อืม พี่ว่ามันน่าจะเป็นสถานที่ตีบอสหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แต่พี่ว่าเราไปสำรวจสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นค่ะ นั่นก็คือเรือปีเตอร์แพน ไม่ใช่ สถานที่ที่เราได้เจอบลูคนะคะ ในอนิเมะ ตรงนี้มีกัปตันด้วยค่ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย เอ้า ไอ้ผลโมจิ อยู่ๆมาฆ่าพี่มินเฉยเลย นายจะหาเรื่องเราเหรอ เว้ยเว้ยเราปิดโหมด พี วี พี ไว้น่ะ หลังจากคุยกับกัปตันก็ไม่ได้อะไรเลยค่ะ ตรงนี้มีถ้ำอยู่ด้วยค่ะ เหมือนจะเป็นถ้ำของค้างคาวนะคะ ในเวอร์ชั่นแวมไพร์ เกาะทิวเลอร์บาร์ก็จะอารมณ์ผีๆหน่อยค่ะ แต่พี่คิดว่าเขาทำออกมาได้สวยอยู่นะ มาทำการสำรวจเรือผีสิงกันดีกว่าค่ะ ซึ่งพี่เชื่อว่าใครก็ตามที่มาโลกสองเนี่ยต้องแอบมาสำรวจที่นี่ก่อนแน่นอน แต่พอเข้าไปปุ๊บ บอกว่าคุณต้องมีเลเวลหนึ่งร้อยก่อนนะคะ ถึงจะเข้าได้ อ่า เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าเดี๋ยวพี่มาสุ่มผลปีศาจก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าเลเวลก็ครบห้าสิบแล้วค่ะ เฮ้ย เพื่อนได้ผลแห่งความมืดเลยเหรอ เอ้า นึกว่าให้พี่มินซะอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เพื่อนได้ผลแห่งความรักอีกค่ะ โอ้โห แอบไปกินในคาเฟ่ด้วย เพื่อนอีกคนบอกขอได้ไหม เขาบอกว่าให้ไปที่โลกสาม เอ๊ะเดี๋ยว ตอนอยู่โลกหนึ่งก็ให้มาโลกสอง แล้วพออยู่โลกสองให้ไปโลกสาม สรุปแล้วมันจะแลกได้ตอนโลกที่เท่าไหร่คะเนี่ย บอกในนี้ไม่มีคนไทยครับ เราไม่ใช่เหรอคนไทยอ่ะ อ่า ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาสุ่มผลปีศาจของเราดีกว่า ซึ่งครั้งนี้พี่มินใช้สูตรของผู้ติดตามคนนี้นะคะ ก็ลองมาสุ่มเล่นๆดูแล้วกันว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะคะ ให้วิ่งวนคาเฟ่หนึ่งรอบเนาะ จากนั้นให้เราทำการปล่อยทักษะทุกทักษะนะคะ ใส่กับคนสุ่ม ป๊าบ เฮ้ย ได้ผลแมงกะพรุน เอ้ย ผลฟินิกซ์ค่ะ คือผู้ติดตามบอกว่าได้ผลพระฟินิกซ์มังกร แล้วมันก็ได้จริงๆด้วย ตอนที่พี่มินสุ่มไม่มีสูตรได้ผลควันค่ะ กว่าจะสุ่มได้ผลดีๆนะคะ ขอลองกินซะเลยค่ะ โอ้โห mastery สองร้อยห้าสิบ damage ในท่าที่หนึ่งเนี่ยถือว่าไม่ได้สูงอะไรมากนะคะ แถมยังโจมตีระยะไกลไม่ได้ด้วย กว่าจะอัพ mastery เสร็จไม่รู้จะทันเลเวล ห้าสิบ หรือเปล่า แถมพี่มินก็ไม่รู้ว่าทักษะที่สองเนี่ยมันใช้งานยังไง เอ้าเฮ้ยผลพระมาแย่งมอนพี่เฉยเลย เออเอ้ยเดี๋ยวยังตามมาตรงนี้อีกเหรอ ขอบินหนีก่อน เอ้ยอย่าดิเราไม่ได้ทำอะไรให้ เฮ้ยมาลองบินหน่อยดีกว่าค่ะ ความเร็วไม่ได้แย่เลยอะเนี่ยไวอยู่ เดี๋ยวผลน้ำแข็งตื่นค่ะมาแย่งพี่อีกแล้ว แต่ในที่สุดพี่มินก็รู้แล้วค่ะ ทักษะที่สองมันจะเป็นการเพิ่มเลือดให้กับเรา แต่ก็แลกกันตรงที่พลังงานจะลดเร็วมากๆนะคะ ซึ่งทักษะนี้เนี่ยเราสามารถฮิวให้กับเพื่อนของเราได้ด้วยค่ะ แถมสามารถวิ่งได้ด้วยนะ แต่จะดีมากเลยถ้ามันสามารถสร้าง damage ให้กับคู่ต่อสู้ได้อะ สถานที่รับ quest อันที่สองจะอยู่ทางขวามือของท่าเรือนะคะ เลเวลขั้นต่ำอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างตีง่ายหน่อยเพราะว่ามันจะอยู่ติดๆกันค่ะ โอเค พี่ว่าการอัพ mastery ได้ไวขึ้นเนี่ยคือการไปกำจัดบอสค่ะ และตอนนี้ท่าไม้ตายที่สามของพี่มินก็ปลดล็อกแล้วค่ะ
Okay.
ซึ่งมันเป็นท่าเตะแบบรวดเร็วนะคะ อื้อหือ แต่ damage เนี่ยน้อยกว่าท่าแรกอีกนะ ท่าแรกอยู่ที่พันหกกว่าค่ะ ท่าที่สองอยู่ที่พันสองเอง กลายเป็นผลฟีนิกซ์ที่ว่ามันค่อนข้างฟาร์มยากอยู่นะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนจะมาแย่งพี่มินไม่ได้ โอ้โห ต้นไม้กระจุยกระจายหมดเลย อือหือ ไม่ทันค่ะ แหม เหมือนเพื่อนจะใช้หมัดสายฟ้า วี สอง ซะด้วย วิมันไส้นายมาแย่งบอสเรา อันนี้บอกขอผลโมจิหน่อย แหม เราแถมฟุตให้แทน ถ้าฉันมีฉันก็กินเองแล้วย่า ไปขอคนอื่นไป <laughs> คนโลกสองเขาทักทายกันรุนแรงจังเนาะ และในคลิปนี้พี่มินก็ได้ไปสำรวจโลกสองคร่าวๆแล้วค่ะ ออกแบบมาได้สวยกว่าโลกหนึ่งมากๆเลย แต่ว่ามันมีภารกิจหลายอย่างที่ต้องทำมากๆค่ะ จนไม่รู้ว่าจะเริ่มทำอะไรก่อนดี ใครมีเทคนิคก็สามารถมาพิมพ์บอกกันได้นะคะ และในคลิปหน้าเนี่ยพี่มินเจอบั๊กลับอันนึงค่ะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมามิน กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่